สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะทุกคน วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะวันศุกร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละนอยแต่ละรอบถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอมาดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่สองเอ่อวันที่หนึ่งก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่ได้พี่น้องมีเข้ามีหลุดด้วยจ้ะพี่น้องขาบ่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนเรามาดูกัน เด่นเฉพาะกิจจะให้หนึ่งและศูนย์มาสองห้าแปดหนึ่งสี่นะคะทุกคน เด่นแยกมาหนึ่งมัดรวมหลุด สองมาหลักร้อยทุกคนขา เอ่อ เดี๋ยวนะคะทุกคนสามตัวแตกนะคะทุกคนห้าแปดสองมาตัวโตดเนาะพี่น้อง ห้าแปดสองนะคะทุกคนนอยกาชาติให้เจ็ดและหกมาหกเก้าห้าสองแปดนะคะทุกคนเจ็ดกับหกหลุดหกมาหลักร้อยทุกคนขา คู่ด้านบนหลุดนะคะคู่มัดรวมมาสองนะคะแต่มาตัวกลับสองแปดแปดสองเลขเด่นประจำวันมาห้านะคะ หน่วยพิเศษให้สามและสองมาสามหกสามสองแปดเด่นมาทั้งสามและสองเข้าคู่ต่อเจาะทั้งสองคู่ก็คือหกสามสามหกแปดสองสองแปดมัดรวมมาเลขสองนะคะ หน่วยปกติสี่และสามมาสามศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเด่นแยกมาสามนะคะทุกคนคู่ด้านบนมาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมัดรวมหลุด เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะทุกคนเมื่อนี้เลขหามาแค่สองน้อยที่สองสามน้อยนะคะทุกคนเลขศูนย์มาน้อยสุดท้ายก็คือ ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาสี่สะอ่าให้สี่และสามหลุดมาสองศูนย์ศูนย์ห้าแปดมาเลขเบิ้ลอีดีพี่น้องมาศูนย์ศูนย์ มาเลขศูนย์มัดรวมนะคะทุกคนศูนย์เด่นประจำวันศูนย์ศูนย์พี่น้อง บางคนก็น่าจะได้บางคนก็น่าจะหลุดนะคะคู่ด้านบนมาอีกครั้งห้าแปดแปดห้าเป็นคู่ผลบวกนะคะทุกคนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้นะคะทุกคนสามหน่อยแตกแค่สามตัวแตกก็แค่หน่อยเดียวนะคะก็คือหน่อยเฉพาะกิจห้าแปดสองสองห้าแปดนะคะเอาไปลุ้นต่อวันที่สองพี่น้อง วันที่สองใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีถ้าท่านชอบนะคะ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่หนึ่งมาสี่ตัวบนนอยปกห้าศูนย์สามหนึ่งนอยพิเศษหนึ่งสามหกสามนอย วี ไอ พี เก้าสองศูนย์ศูนย์เอามาบวกกันจ้ะพี่น้องค่ะห้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหกบวกสามบวกเก้าบวกสองได้สามสิบสาม สามสิบสามลบหนึ่งเหลือสามสิบสองบวกหนึ่งได้สามสิบสี่นะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวสามสองหนึ่งถึงสามสองเก้า สามสามหนึ่งถึงสามสามเก้า สามสี่หนึ่งถึงสามสี่เก้านะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้าใจมักสองหนึ่งพี่น้อง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้านะคะ สามหนึ่งถึงสามเก้าเจมักสามหกพี่น้องสามสอง สามสาม สามสี่คือ คู่ผลลบและผลบวกนะคะทุกคนถ้าท่านชอบท่านตามได้เลยนะคะสามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนแต่ท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะทุกคนสำหรับ คู่ด้านบนนะคะให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน นะคะทุกท่าน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรให้ท่านสังเกตหน่อยกับเฉพาะกิจกับหน่วยกาชาดก่อน ว่าเพิ่นมาในแนวทางรูปแบบใดพี่น้องมาในแนวทางเด่นแยกมาในแนวทางมัดรวมหรือมาในแนวทางเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนสังเกตดีๆทุกคนปัจจัยเป็นของท่านเองเรามาดูตัวเด่นนะคะนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่สี่และสาม นอยกาชาดเก้าและแปดนะคะนอยพิเศษหนึ่งและศูนย์ นอยปกติสามและสองนอย วี ไอ พี หนึ่งและศูนย์วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลทุกคน นอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี หรือทั้งวันแหละค่ะทุกคนเบิ้ลจะเป็นเบิ้ลในตัวนะคะทุกคนหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เบิ้ลในตัวนะคะส่วนเบิ้ลด้านบนสอง สอง สาม สาม สี่ สี่หรือ ไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันเนาะพี่น้องที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนค่ะมาดูกันนะคะ ตัวเจาะนะคะทุกคนเฉพาะกิจสี่และสามนะคะทุกคนมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ สอง สาม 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 สี่ สาม สอง สี่ สาม สี่ สี่ สี่กาชาดเก้าและแปดตัวเจาะสอง แปด สาม แปด สี่ แปด สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้าพิเศษหนึ่งและศูนย์คู่ด้านบนมีแค่สามคู่นะคะทุกคนน้อยพิเศษกับน้อย วี ไอ พี เหมือนกัน มีสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งนะคะส่วนใครที่ชอบเลขศูนย์ ประจำวันศุกร์นะคะทุกคนฟังดีๆใจจะบอกแค่สองรอบท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ อีกครั้งค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ท่านสามารถนำเลขศูนย์ที่ใจบอกเมื่อสักครู่นี้ ไปใช้ได้ทั้งวันถ้าท่านชอบนะคะ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีชอบคู่ไหน ขอให้ได้ทั้งวัน ขอให้เข้าทุกคู่ที่ท่านชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมพี่น้อง มาต่อค่ะทุกคน ทีนี้นะคะนอยปกติสามและสองมีอะไรบ้าง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง สอง สาม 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 สี่ สาม นี่คือคู่ตัวเจาะของแต่ละนอยทุกคน ทีนี้มัดรวม มัดรวมวันนี้อยู่ที่เลขหกและเลขสี่ คู่มัดรวมมีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะทุกคนค่ะ มาดู สอง สี่ สาม สี่ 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 สอง หก สาม หก สี่ หก นี่คือคู่มัดรวมของวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่ท่านจะจับคู่อะไรให้ท่านสังเกตก่อนอย่างที่ใจว่า ดูนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดก่อนว่าเพิ่นมาใน เข้ามาในแนวทางรูปแบบไหนทุกคนมาในแนวทางเด่นแยกมาในแนวทางมัดรวมหรือมาในแนวทางเลขเด่นประจำวัน ให้สังเกตก่อนนะคะทุกคนค่ะทีนี้ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะ นอยเฉพาะกิจสี่และสามมัดรวมหกและสี่ทำแบบนี้นะคะ สี่ สาม สาม สี่ สี่ หก หก สี่ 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 สาม สี่ สี่ สาม สาม หก หก สาม นะคะทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ก่อนที่จะท่านทำแบบนี้ก็ให้สังเกตก่อนอย่างที่ใจว่านะคะทุกคน มีสติในการรับชมนะคะทุกคนนอยที่ใจวางจะยากนิดหน่อยนะคะทุกคนถ้าใครเข้าใจท่านจะได้ทุกวันแมนบอกพี่น้อง ทุกคนเลขเด่นประจำวันวันนี้วันศุกร์นะคะอยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่ง เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนถ้าใครชอบเลขเบิ้ลถ้าไม่ชอบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์หรือเบิ้ลด้านบนก็รอดูดูเลขเบิ้ลประจำวันได้นะคะทุกคนค่ะแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง ทีนี้นะคะทุกคน เราจะมาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะทุกคนจะมาสังเกตอีกรอบใจก็พูดไปแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าใจกลัว เอฟ ซี ไม่เข้าใจนะคะทุกคนใจก็จะมาอธิบายให้ฟังในทุกๆวันนะคะทุกคน ทุกคนค่ะนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวงสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านเลือกเด่นแยกนะคะทุกคนตัวเจาะหรือคู่ด้านบนตัวเจาะถ้าไหลไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย วี ไอ พี นะคะทุกคนสองนอยแรกนะคะทุกคน สองถึงสาม นอยแรก แต่ ถ้าสามนอยนี้หลุดหมดนะคะทุกคนตัวเด่นแยกคู่ด้านบนก็ไม่เข้านะคะทุกคนให้ทุกคนมาดูว่าหกกับสี่มัดรวมไหลหรือไม่ นะคะหกกับหนึ่งเลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่ตัวในไหลตามตัวนั้นแต่ถ้าสามนอยนี้หลุดหมดเลย เด่นแยกก็หลุดนะคะหน่วยเฉพาะกิจหน่วยกระชาติหน่วยพิเศษหลุด คู่ด้านบนก็หลุดนะคะ ทุกคนขาหกกับหนึ่งเลขเด่นประจำวันก็หลุดหกกับสี่มัดรวมก็หลุด ใจไม่อยากให้ เอฟ ซี ตามหน่วยปกติกับหน่วย วี ไอ พี ถามว่าทำไมโอกาสเข้ามันมีนะคะ ทุกคนโอกาสหลุดมันมากกว่าที่จะเข้าทุกคนด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากแอดมินนะคะ ทุกคนพี่น้องก็สังเกตเอานะคะ พี่น้องปัจจัยเป็นของพี่น้องเองนะคะ ใจเป็นแค่ผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทุกท่านขาค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่สองนะคะ ทุกคน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนวันศุกร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ